กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในช่อง JPLAYX9 นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรม FreeFire นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPLAYX9 ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ช่องของเรานะครับผมก็ได้ทำการเปิดรับโดเนทเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุนเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับก็สามารถสนับสนุนเข้ามาเป็นกำลังใจกันได้นะครับผมก็ตามกำลังใจที่ทุกคนอยากจะสนับสนุนกันเลยนะครับผมโอเคเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ let's go สำหรับกิจกรรมแรกผมจะพามาดูโทเค็นนี้ครับโทเค็นนี้หลายคนสงสัยไหมครับว่ามันคือโทเค็นอะไรนะครับการ์ดซากุระสีชมพูนะครับผม มันจะได้หลังจากที่เราเล่นจบแมตช์1เกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 4v4 หรือโดดร่มนะครับมันก็จะได้นะครับครั้งละ3ใบนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้หลายคนก็รู้แล้วนะครับหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับผมสำหรับนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับแลกชุดฟรีนะครับสำหรับโทเค็นนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาว่ากันละกันนะครับผมอันนี้บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็โทเค็นนี้นะครับมันจะแลกชุดนี้ได้นะครับผมมันจะเป็นชุดที่เคยเอามาแจกแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมหัวเนี้ยนี่ครับผมอิลิกเอนฟอร์สนะครับผมนี่เลยนะครับ ที่เคยเอามาแจกนะครับแล้วก็ชุดนี้มันเคยเอามาแจกแล้วครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับผมขุดสนานเลยนะฮะวิธีการรับชุดนี้นะครับผมมันง่ายมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันยากมากสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมงงหรือเปล่านะครับมาที่ ประกาศนะครับผม นี่ครับผมประกาศนะครับเราจะเจอ รายละเอียดนะครับของเกาะสวรรค์ใหม่ 2021 กดเข้าไปครับมาการเริ่มต้นเรื่องราวครั้งใหม่นะครับผมไม่ต้องสนใจครับกดเริ่มตรงนี้ไปนะครับนี่เราจะเจอหน้ากิจกรรมซ่อนอยู่ตรงนี้ครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ หลายคนไม่คิดไม่ถึงว่ามันอยู่ตรงนี้นะฮะ1 2 3 4อันที่4เนี่ยครับผม กดมาตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับผมหน้ากิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม กิจกรรมก็จะเป็นการเปิดนะครับเปิดเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมี ให้เราเปิดทั้งหมด3ช่องด้วยกันนะครับจะเป็นช่องกองไฟช่องเสบียงช่อง ปืนนะครับก็ประมาณนี้ก็รางวัลก็จะมีประมาณนี้ครับผมนี่เลยมีกล่องสุ่ม skin ปืนให้ด้วยนะครับผม ส่วนรางวัลใหญ่ก็จะเป็นชุด Enforce นะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเริ่มช่องแรกแล้วกัน โอเคได้เป็นบัตรโกรอยัลมานะครับผมมากด1ทีโอเคนี่ครับมันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกดด้านบนกันดูนะครับ นี่1ทีมาดูว่ามันจะกี่เปอร์เซ็นต์ 5% ได้อาหารคู่หูนะครับผมโอเคตอนนี้เราลองกดเป็นเหรียญทองไปดูนะครับผมมา 15% ได้บัตรโกรอยัลอีกแล้วนะครับผมมาเราลองกดเป็นซากุระดูนะครับผม อันล่างดูนะครับผม 29% โอเคได้กล่องสุ่ม skin ปืนมานะครับผม คุณใช้จ่ายครบวงเงินวันนี้แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่สามารถใช้เงินได้อีกแล้วนะครับผม ก็จะใช้ได้เฉพาะโทเค็นซากุระหรือเปล่านะครับเราลองใช้ดู ยังใช้ได้นะครับโทเค็นซากุระโอเคได้กล่องสุ่ม skin ปืนมานะฮะ40โอเคกล่องสุ่ม skin ปืนสีชมพู นะครับผม มาครับ63โอเคได้บัตร diamond มานะครับผมโทเค็นเหลือไม่พอนะครับก็ลองมาเล่นกันดูนะครับทุกคนเล่นครบ 100% เนี่ยมันก็จะได้เป็นชุด Enforce นะครับไปใช้แบบฟรีๆเลย ชุดนี้ก็ ใครที่เป็นสายฟรีหรือใครที่ชอบชุดที่แบบเป็นแนวหน่วยรบพิเศษนะครับก็ใส่เล่นมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับมันก็ดูสวยงามอยู่นะสำหรับชุดนี้นะครับผมก็มาเล่นกันดูนะครับทุกคน กล่องแรกครับเปิดมาครับผม3วันครับผมโอเคให้มันได้อย่างนี้นะโอเคครับผมอีก2กล่องนะครับผมเปิดครับ โอเคได้เป็น skin ปืนลูกซอง1ครับแล้วก็เป็น skin ลูกซองถาวรด้วยนะครับเฮ้ยถือว่าคุ้มนะได้ skin ลูกซองถาวรด้วยนะครับเป็น skin กะโหลกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูค่า stat กันดูนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับผมสำหรับ skin ลูกซองนะครับผมก็ เป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะครับเป็น skin กะโหลกนะครับผม อันนี้ stat ก็มีแค่อัตราการยิงเฉยๆนะครับผม แล้วก็ skin MP5 นะครับผมนี่3วันนะครับผม โอเคส่วนตู้ Lucky Royale นะครับผมก็เหลือเวลาอีก6วันเท่านั้นนะครับผมก็จะ หมดตู้นี้ไปนะครับแล้วก็ตู้ใหม่เนี่ยได้ข่าวว่าจะเป็นตู้ของ J-Not นะครับผมเป็น J-Not ก็คือเป็นตัวละครที่มากับไซตามะนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่เลยนะฮะก็รอสุ่มกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนไซตามะนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมกิจกรรมมันมากันทุกวันเลยนะครับก็ทำคลิปอัปเดตแทบไม่ทันนะครับใครที่เป็นสายอัปเดตนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPLAYX9 ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม